สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำปุ่ม Subscribe ช่อง YouTube ของตัวเอง เท่ๆนะครับแบบนี้เลย อยากรู้ว่าทำยังไงนะครับ ไปติดตามคลิปนี้กันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมีโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่อง กดเข้าไปที่ YouTube เลยพอเรากดเข้ามาใน YouTube เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากด Search นะครับ พิมพ์เข้าไปเลย Subscribe Green Screen โอเค คลิกไปที่คลิปแรกเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกด แชร์ แล้วกดคัดลอกลิงก์ แล้วให้เพื่อนๆกดกลับเลย เข้าไปที่ Google Chrome วางลิงก์เข้าไป กด Go แล้วให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่แถบด้านบน ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่รูปดินสอ เพื่อแก้ไขข้อความด้านบนนั่นเอง แล้วให้เพื่อนๆกด เลื่อนมาที่หลัง YouTube ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ TO ลงไป แล้วกด Go ได้เลย หลังจากที่เรากด Go เสร็จเรียบร้อยนะครับ โทรศัพท์ของเราก็จะดาวน์โหลดคลิปนี้นะครับ ลงมาไว้ในเครื่องของเราให้ <coughs> อัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งของผมได้ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้ว่าคุณต้องการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนี้อีกครั้งไหมนะครับ ของผมก็จะไม่ดาวน์โหลดอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ดาวน์โหลดนะครับ ก็ดาวน์โหลดเก็บมา ไว้ในเครื่องไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป KineMaster นะครับ คือแอปตัวนี้ ซึ่งแอป KineMaster นะครับ จะเป็นแอปตัดต่อวิดีโอนะครับ ลง YouTube นะครับ ซึ่งเขาพัฒนานะครับมาให้ใช้ ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS นะครับ ก็สามารถใช้แอป KineMaster ได้นะครับ ให้เรากดไปที่ โครงการว่างนะครับ เป็นรูปเครื่องหมายบวกตรงนี้ กดเข้าไปเลย แล้วให้เลือก 16:9 ซึ่งไซส์ 16:9 นะครับ ก็ จะเป็นไซส์มาตรฐานนะครับสำหรับวิดีโอที่ทำลงใน YouTube กันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือก ก่อนอื่นเลยให้กดไปที่ Media ก่อน แล้วให้กดเลือกไปที่ พื้นหลัง นี่เลยกดเป็นพื้นหลังสีดำไปเลย แบบนี้ก็ได้ แล้วก็เลื่อน ให้มัน ยาวสัก10 วิก็ได้11 วิก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วก็ติ๊กถูกไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยน สี ตรงนี้นะครับ ให้เป็นสีเขียว ติ๊กถูก โอเคให้เป็นพื้นหลังแบบนี้นะครับหลังจากนั้น ให้เพื่อนๆ กดไปที่ Layer เลือก Media เข้าไปหาคลิปวิดีโอที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี้จาก YouTube นะครับมันก็จะอยู่ในตรงดาวน์โหลดของเรานั่นเอง นี้ เดี๋ยวลองให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ กด ติ๊กถูก แบบนี้ ถ้าเราอยากได้ตัวไหนนะครับเราก็เลือกได้เลย คลิกไป มันเริ่มตรงนี้ใช่ไหมครับ เรากดไปที่ แถบด้านล่างนะครับแล้วกดรูปกรรไกรแล้วก็กดตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน โอเค เลื่อนมาให้ จุดเริ่มต้นนะครับแบบนี้ อย่าทำให้เต็มจอเลยโอเค แบบนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้สวยกว่านะ กดตัดเหมือนเดิมครับ โอเค เริ่มตรงนี้ แล้วก็ จบที่ตรงนี้ แตะไปที่ layer ของเรานะครับแล้วก็กดรูปกรรไกร แล้วกด ตัดไปทางขวาของหัวอ่านนะครับ โอเคแบบนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพักตรงนี้ไปก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆกดกลับเลย แล้วเข้าไปที่ YouTube ช่องของเรานะครับ เราจะไปแคปหน้าจอเอาชื่อช่องของเรามานะครับ แคปเลย หลังจากแคปหน้าจอเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ แกลเลอรี่นะครับของเรา เข้าไป แบบนี้ แล้วเพื่อนๆแก้ไข ตัดภาพ เราจะตัดเอาเฉพาะชื่อช่องของเรานะครับ ตัดจนกว่าจะเหลือ แค่ชื่อช่องของเรา โอเค กดเซฟได้เลยครับ หลังจากเซฟเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เพื่อนๆกลับมาที่แอป KineMaster เหมือนเดิมนะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่ Layer นะครับคลิกไปที่ Media เหมือนเดิม หลังจากนั้นให้หา รูปภาพที่เราทำการตัดเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะอยู่ใน screenshot ตรงนี้ นี่ โอเคติ๊กถูกได้เลย เราก็เลื่อนมานะครับ ให้มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ตรงนี้นะครับที่เครื่องหมายถูก เราจะทำยังไงนะครับให้มัน ขึ้นมาพร้อมกัน กับไอตัวแถบที่เราดาวน์โหลดมา ตัวนี้นะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่รูปภาพตรงนี้นะครับแล้วก็กำหนดการเคลื่อนไหวนะครับให้มัน ก็คือการเคลื่อนไหวตอนเข้า เราก็เลือก เลื่อนขึ้นนั่นเองนะครับ นี่แบบนี้ ติ๊กถูก เรามาดูกันนะครับ ขึ้นเร็ว กว่าใช่ไหมฮะเราก็เลื่อนมานิดนึง เราก็กำหนดเวลาให้มันได้นะครับว่าจะให้มันขึ้นช้าหรือขึ้นเร็ว ตัวนี้ขึ้นช้านะครับ แล้วก็เลือกใหม่ครับ ประมาณนี้ ส่วนจะทำเนียนหรือไม่เนียนมันอยู่ที่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะทำได้เนียนแค่ไหนเนาะ ใกล้เคียงนะครับ ตอนออกนะครับ คลิกไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ทำเคลื่อนไหวตอนออกนะครับ ให้มันนะครับ คือ เลื่อนลง แบบนี้นะครับ เร็วเกินไปนะครับ เลือกใหม่ประมาณ1นะครับ ก็ ทำจนกว่ามันจะใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ตั้ง เวลาให้มันได้นะครับ ว่าจะให้มันเลื่อนออกตอนไหนนะครับ อันนี้เร็วไป ก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับ Export ออกเลย นี่ เดี๋ยวรอมัน Export นะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนว่าเวลาเราจะเอาไปใส่ในคลิปวิดีโอของเราเนี่ย เราจะเอาไปใส่ยังไงเนาะ โอเค Export เสร็จเรียบร้อย กดกลับนะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการ จะใส่ปุ่ม Subscribe ตรงนี้ลงไปนะครับ เลือกเป็นคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับ คลิกไปที่ Layer Media แล้วก็เลือกไปที่ Export นะครับ นี่ Export นี่ ปุ่ม Subscribe เราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะไม่เต็มจอใช่ไหมฮะเราก็กดไปที่ตรงนี้ครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้เลย เราคลิกเต็มจอ ติ๊กถูก ตอนนี้นะครับ ตัวฉากเขียวเนี่ยก็จะบังวิดีโอเราใช่ไหมฮะ ให้เรากดไปที่ ตรงนี้นะครับ ตรงแถบ layer ของเรา แล้วก็เลือกไปที่ chroma key นะครับ แล้วก็เปิดฟังก์ชัน chroma key ได้เลย แบบนี้ เห็นไหมครับ ว่า ปุ่ม Subscribe ของเราก็จะขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวลองเล่นวิดีโอดูนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นี่เอง เห็นไหมครับว่า มันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ นะครับเพิ่งเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆนะครับ ก็สามารถมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ให้คำแนะนำกันได้นะครับ ผมก็เพิ่งเริ่มทำเหมือนกันนะครับ ก็เราก็จะสู้ไปด้วยกัน สำหรับท่านใดที่นะครับชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ